สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมบอลช่อง Trader เท็น เอ็กซ์ กันอีกรอบนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมา recap นะครับออเดอร์นะครับวันจันทร์ที่ ห้า นะครับ ว่าผมทำกำไรไป แปดพัน เหรียญได้ยังไงนะครับ บอกเลยว่า setup ที่ผมใช้เนี่ยเป็น setup ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าถอดสมองเทรดกันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์ผมเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยใช้นะครับ indicator นะครับตัวหนึ่งนะครับอ่าสองตัวไม่ใช่ตัวหนึ่งสองตัวนะครับที่ผมใช้เทรดนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ performance ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มา recap ให้ดูว่าผมทำกำไร แปดพัน เหรียญได้ยังไงในวันจันทร์นะฮะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่นะครับวันจันทร์ที่ห้านะครับ ก็เปิดตลาดมานะครับอ่าต้นปีเลยนะเปิดตลาดมาต้นปีเลยเนี่ยก็มีข่าวนะครับวันอ่าวันที่สามเนี่ยนะคือมีข่าวของสหรัฐเนี่ยบุกเวเนซุเอลานะครับภายใน สอง ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับขนาดรัสเซียกับยูเครนเนี่ยรบกันมา สองสาม ปียังไม่รู้ผลเลยนะครับแต่ว่าสหรัฐเนี่ยใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นในการที่จะจับกลุ่มนะผู้นำประเทศของเวเนซุเอลานะครับ ก็วันนั้นเนี่ยคือเอ่อผมทำกำไรไปนะครับประมาณ แปดพัน เหรียญเลยนะประมาณ แปดพัน เหรียญเลยในช่วงเช้าประมาณไม่ถึง สาม ชั่วโมงทุกคนไม่ถึง สาม ชั่วโมงนะครับทำกำไรไป แปดพัน เหรียญนะซึ่งเอาจริงๆอ่ะเอ่อสัญญาณที่ผมให้ไปเมื่อวันจันทร์เนี่ยบวกไป หกพัน จุดนะครับแต่ว่าผมเข้าทันเนี่ยแค่ประประมาณตรงนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับออเดอร์เนี้ยผมเข้าไม่ทันนะผมให้ไปแต่ว่าผมกดออเดอร์ตัวเองอ่ะไม่ทันนะไม่งั้นน่าจะบวกมากกว่า แปดพัน แล้วน่าจะเป็นหมื่นจุดเอ้ยหมื่นเหรียญได้นะครับ <laughs> น่าจะเป็นหมื่นเหรียญได้นะเพราะว่าเอ่อมันเร็วมากออเดอร์เนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยนะครับว่าผมมันวิ่งแป๊บเดียวนะขึ้นไปเลยนะครับอ่ะไปนะครับ ออเดอร์แรกนะครับผมเข้าด้วยอะไรนะก็คือเปิดตลาดมาเนี่ยนะครับเปิดตลาดมาเนี่ยเปิด gap นะครับพุ่งขึ้นไปเนี่ยประมาณพัน พันเจ็ดพันแปดนะครับเกือบเกือบ สองพัน จุดเลยนะแล้วก็พอเปิดตลาดไปปุ๊บนะครับย่อลงมานิดนึงนะครับมีสัญญาณซองอ่ะสัญญาณ long ตรงนี้นะครับสัญญาณ long ตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณของ ที ที เอส นะครับก็คือให้ buy ขึ้นไปเนาะนะครับซึ่งตรงเนี้ยเอาตอนแรกเนี่ยที่ผมเปิดไลฟ์มาเนี่ยออเดอร์เนี้ยผมเข้าไม่ทันนะตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยนะครับผมเข้าไม่ทันเพราะว่าเพิ่งเปิดไลฟ์มาแล้วก็พาไปดูอ่าวิเคราะห์ <laughs> วิเคราะห์นะครับ time frame อื่นอยู่นะแล้วก็มาเจอพอดีอุ้ยมีสัญญาณ long พอดีเลยนะครับก็ไปเข้าตอนที่นะครับราคาเนี่ยเริ่มจะเบรกออกไปแล้วก็คือส่ง BOS ขึ้นไปนะ ผมมาเข้าแถวๆนี้ ตอนราคาส่ง BOS ขึ้นไปนะครับ ตอนราคาส่ง BOS ขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับก็ใช้ เอส แอล เนี่ยประมาณน่าจะสามร้อยนะครับ สามร้อยจุดนะแล้วก็ ที พี ผมใช้นู่นเลยครับ สองพัน นะช็อตนี้ครับ ปึ๊บโอ้โหเกือบโดน เอส แอล นะแล้วก็เด้งขึ้นไปปึ้งเรียบร้อยครับ สองพัน จุดนะฮะ สองพัน จุดเรียบร้อยในออเดอร์นี้นะครับโอ้โหเป็นไงฮะแล้วก็นะครับ กราฟก็ขึ้นไปต่อนะฮะกราฟก็ขึ้นไปต่อหน่อยนึงนะแล้วก็มีสัญญาณ long ขึ้นตรงนี้อีกชุดหนึ่ง มีสัญญาณ long ขึ้นตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมก็เห็นแล้วนะครับผมก็เห็นแล้วแล้วก็กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยมันเข้าเงื่อนไขไหมนะก็เลยรอ รอรอให้มัน break บี โอ เอส ขึ้นไปดีกว่านะครับส่ง บี โอ เอส ขึ้นไปปั๊บเนี่ยพอขึ้น บี โอ เอส เสร็จปุ๊บนะครับพอมี บี โอ เอส ขึ้นเสร็จปุ๊บอะผมก็ให้สัญญาณ ให้สัญญาณนะครับในการเข้าออเดอร์แถวๆนี้นะซึ่งผมก็กดไม่ทัน ออเดอร์เนี้ยผมกดไม่ทันนะเพราะมันวิ่งเร็วมากทุกคนนะครับวิ่งไปแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่กี่แท่งเนี่ยขึ้นไป สองพัน จุดแล้วหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมอยู่ time frame หนึ่งนาทีนะครับผมอยู่ time frame หนึ่งนาทีนะเนี่ยถ้าใครได้ดูไลฟ์ผมเนี่ยผมจะชอบใช้หนึ่งนาทีเป็นหลักเลยนะฮะเนี่ยเห็นปะพุ่งขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าแท่งห้านาที สองพัน จุด ห้านาที สองพัน จุดไม้เนี่ยนะครับห้านาที สองพัน จุดก็คือ break break นะครับ บี โอ เอส ขึ้นไปนะ break of structure ขึ้นไปนะครับอืมนะครับก็เนี่ยขึ้นไปละตอนนี้ก็วิ่งเป็นเทรนไปเรื่อยๆเลยนะก็วิ่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะ ตรงนี้ก็ สองพัน จุดอีกนะครับอ่าแล้วก็ย่อลงมา ในวันนั้นนะครับในวันนั้นผมก็รอดูอยู่นะว่าจะอ่ากราฟจะทำยังไงต่อเนาะ กราฟจะทำไงต่อซึ่งตรงนี้สัญญาณตรงนี้ผมก็ไม่ได้เข้านะครับผมก็ไม่ได้เข้า ผมก็รอดูอยู่ว่ากราฟจะยังไงอ่ะมีเกิดสัญญาณขึ้นตรงนี้นะครับเกิดสัญญาณขึ้นตรงนี้ตอนเก้าโมงเช้าเกิดสัญญาณขึ้นตรงนี้ตอนเก้าโมงเช้าเหนือเส้น tunnel นะเหมือนเหนือเส้น tunnel แล้วผมก็ดูนะครับว่าเอ้ยมีตรงนั้นเนี่ยเป็นโซนอะไรนะครับก็คือจะเป็น demand zone นะ จะเป็น demand zone นะครับนี่ตรงนี้จะเป็น demand zone เนาะนะครับแล้วบวกกับนะครับก็คือเกิดสัญญาณขึ้น เสร็จปุ๊บผมก็ตี speed line เลยวันนั้นอ่ะปุ๊บนะครับว่ายืนได้ไหมถ้ายืนได้ถ้า break speed line มานะครับผมก็ดู ตัว Sto นะครับว่าตัดกันแล้วยกหัวขึ้นหรือยังนะ อ่ะ Sto นะครับตัดกันและยกหัวขึ้นเรียบร้อยนะครับผมก็เข้าออเดอร์ตรงนี้ไปเลย ผมก็เข้าออเดอร์ตรงนี้ไปเลยฮะ ปึ๊บนะ แล้วก็ เอส แอล ก็ผมเหมือนเดิมครับสามร้อยเนาะสามร้อยเหมือนเดิมสั้นๆนะแต่จริงๆอ่ะควรตั้งให้เกินนะจริงๆควรตั้งให้เกินเอ่อ demand นะครับควรตั้งให้เกิน demand นะสามร้อยอาจจะสั้นไปนะเออแต่ผมจะตั้งส่วนใหญ่จะตั้งประมาณนี้สามร้อยนะครับแล้วก็ ที พี นี่ก็ สองพัน เหมือนเดิมนะครับ ที พี นี่ก็ สองพัน จุดเหมือนเดิมนะอ่าแล้วก็เนี่ยก็ไปนะครับไปเลยปื๊บวิ่งปื๊ดขึ้นไปนะ ที พี สองพัน จุดเรียบร้อยนะครับ เนี่ยไม่รู้มีใครได้นะถือกับผมบ้างวันนั้นน่ะวันจันทร์น่ะโอ้โหถ้าใครได้ถือกับผมนะวันจันทร์เนี่ยถ้าเข้าถ้าเข้าเอ่อทั้งหมดเลยเนี่ยนะถ้าเข้าได้ทั้งหมดเนี่ย ที พี ไปเนี่ย หกพัน จุดทุกคน ที พี ไป หกพัน จุดนะครับก็นี่เลยนะฮะเนี่ยเป็นออเดอร์นะครับของวันจันทร์นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ออเดอร์ของวันจันทร์นะครับเห็นปะ ที พี ไปเนี่ยประมาณหกเอ้ยไม่ใช่หก แปดพัน เหรียญนะครับถ้าผมเข้าออเดอร์ที่สองทันเนี่ยน่าจะบวกไปมากกว่า แปดพัน ด้วยนะครับวันนั้นนะก็เป็น วันที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะวันจันทร์อ่ะเป็นวันที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับค่อนข้างเล่นง่ายเลยเพราะว่ากราฟวิ่งขึ้นอย่างเดียวเนาะก็คือรอดูย่อแล้วก็ buy ย่อแล้วก็ buy หรือว่ารอตอนที่อ่าเบรกนะครับ นะตอนรอตอนที่ break break of structure ขึ้นไปนะ BOS ขึ้นไปก็เข้าออเดอร์ก็ได้นะครับเข้าออเดอร์ก็ได้เพราะว่ามันเบรก มันเบรกไปแล้วนะครับมันเบรกไปแล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อนะฮะซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมพลาดตอนที่มีสัญญาณตรงนี้ด้วยถ้าเข้าตรงนี้ได้เนี่ยเห็นปะถ้าเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะ ถ้าเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะนี่ก็พันกว่าทุกคนเนี่ยจะวิ่งช็อตนี้น่าจะได้สัก สามพัน แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับที่พลาดไปนะวันอ่าวันจันทร์เนี่ย ช็อตนี้ก็อีกประมาณพันหนึ่งนะ ก็พลาดไปประมาณสัก สองพัน จุดอะเนี่ยช็อตเนี้ยหนึ่ง สอง สองพัน จุดก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะโอเคมากเลยเพราะว่าบวกมา แปดพัน บวก แปดพัน ก็เอ่อเนี่ยก็คือ อ่าเป็น setup นะที่ผมใช้นะครับในการเข้าออเดอร์ที่ทำกำไรไป แปดพัน เหรียญนะครับก็คือใช้วันจันทร์เนี่ยผมใช้ ที ที เอส นะถ้านะครับกราฟวิ่งเป็นเทรนอย่างเงี้ยผมจะใช้ ที ที เอส นะครับในการเข้าออเดอร์นะครับในการเข้าออเดอร์นะแต่ถ้าเป็นจังหวะ sideway เนี่ยผมจะใช้ จี เอส เอส นะครับที่เป็นนะแบบนี้นะนี่เห็นไหมก็มีสัญญาณเข้าตอนนี้ จริงๆตรงเนี้ยตรงก็ไม่ทันนะแล้วก็ตรงนี้อีกนี่เห็นปะ ตรงนี้นี่มีสัญญาณพร้อมกับ ที ที เอส เลยนะครับ จี เอส เอส มีสัญญาณพร้อมกับ ที ที เอส เลยนะเนี่ยเห็นปะถ้าถ้าใช้ทั้งสองตัวเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเทพเลยนะคือไม่ว่ากราฟจะวิ่งไปไหนเนี่ยสามารถที่จะไล่กินได้หมดเลยอย่างช็อตเนี้ยตอนย่อลงมาตอนนี้ผมยังไม่เปิดไลฟ์นะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปนะเนี่ยเห็นปะ ก็ย่อลงมาเสร็จปุ๊บนะครับดีดกลับขึ้นไปต่อเนี่ยโหบอกเลยนะ ไม่ว่ากราฟจะวิ่งไปไหนนะครับเราเดาทางได้หมดนะครับก็เนี่ย ทุกคนสุดจริงนะแต่ก็วันนั้นเนี่ยก็ให้ยกให้นะครับ อ่า ที ที เอส นะ เทน Tunnel นะครับเป็นพระเอกของวันนั้นเลยนะครับเพราะว่าพา ที พี ไปเนี่ย หกพัน จุด <laughs> นะครับกำไรไปประมาณ แปดพัน เหรียญเลยนะครับอันนี้ก็เป็น setup ของผมนะถ้าใคร นะครับถ้าใครสนใจนะครับ setup นี้นะครับ จี เอส เอส หรือว่า ที ที เอส นะครับก็สามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับว่ามันใช้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้ให้นะครับบอกเลยว่าใช้ง่ายนะครับก็พี่ๆหลายคนเนี่ยที่ติดตั้งกับผมไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ชอบมากนะครับเมื่อวานผมก็ได้คุยกับพี่ที่อยู่สเปนนะครับก็โอ้โหบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมมันเอ่อ ที พี เยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าของมันดีของมันดีนะครับมันต้องมีของมันต้องมีนะครับก็ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับโอเคนะฝากนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับก็จะได้เจอกันทุกวันนะครับหรือทุกคลิปที่ผมได้อัพเนาะเพราะว่าคลิปที่ผมได้อัพเนี่ยนะครับเป็นความรู้นะครับที่เราจะสามารถเอาไปใช้นะครับในการเทรดได้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าการเทรดเนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องยากแค่เราไม่เข้าใจมันเฉยๆนะครับถ้าใครนะครับสนใจนะครับ Indicator จี เอส เอส และ ที ที เอส นะครับหรือว่า อยากปรึกษาเรื่องการเทรดสามารถทักมาที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยนะครับผมตอบเองทุกแชทเลยนะครับก็จะได้คุยกับผมเลยเนาะนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ